เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน
อะไรเนาะ หรือว่าใช่เจ็ดไหมเนี่ย เลขยังไงหนอ
อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า
โอ้เลขสวยมากเลยนะ
ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระ
หรือว่าเลขสี่วะ
สี่แล้ว
สุธาจงอย่าเดินกลับ
ไม่แน่นะเนี่ย
เจ็ด
หลังอย่าหยุด
เจ็ด
โอ้โห
ยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน
ว่าสี่
ไม่ใช่สี่อย่างนั้นนะสี่มัน
อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า
โอ้มึงเถียงกันแล้วมึงทำไมนานแท้ทำไมมึงไม่เร็วๆจังหน่อย
ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
สี่ เอารุ่นอันนี้รางวัลที่หนึ่งใช่ไหม สี่ เจ็ดแน่นอน สี่
เจ็ดกับสอง เจ็ดสองก็ไม่ใช่เจ็ดเจ็ด
เนี่ยไอ้ต้นอันนี้ฉันน่ะมันออกดอกเห็นไหมนี่เห็นไหมเขาว่าจะมีโชค
ทำไมมันเหี่ยว
เอ้ามันก็ธรรมดาเราไม่ได้บำรุงมันสมนึกมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ตัวเองไปทำอะไรกับมัน เจ็ด เจ็ด
โอ้ยไอตัวสุดท้ายนี่มึงคือนานแท้ เขาจะว่าพวกเองทำอะไรกันนะ
ดูอะไรกัน
ดูเลข ไม่ใช่สี่เหรอวะ
เจ็ดยังไง หมด เจ็ด
หรือว่าเลขหก
เจ็ดนี่ดิ เจ็ดสอง
มึงแน่จริงมึงโผล่มาอีกตัวที่
เจ็ดนี่เดี๋ยวอันนี้ข้ามกลาง
ก็เรียกคู่ก็เรียกขี้แม่ไม่รู้ใจเลย